เข้าแล้วครับของเข้าแล้วเทอร์โบซูบารุ ในกองนี้มีประมาณ20กว่าลูกนะครับเป็น VF 32แล้วก็ VF 27เก่านอกทุกตัวครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมใบคมมาก สวยทุกลูกครับ ใส่รถไถได้หมดครับรถไถคูโบต้ายันมาอิซากิแปลงใส่ได้หมดเลยนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางเป็นโอนเงินมีหมดนะครับโอนเงินก็ลูกละ 1,800 นะครับถ้าเป็นเก็บปลายทางก็เพิ่ม150 บาท เป็น 1,950 บาทเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางก็ได้โอนก็ได้ แล้วแต่ สะดวก นะครับ เป็น RHF4 นะ เป็น โมเดลนี้ทั้งหมดเลยเป็น RHF4 นะครับตัวนี้เป็น VF32 VF32 จะเป็นใบเรียงนะครับ VF 27 ตัวนี้เป็น RHF4 เหมือนกันแต่เป็นใบซ้อนใบหน้าใบหลังไม่เท่ากันนะ VF 27 ใบหลัง8ใบ VF 32ใบหลัง9ใบนะครับ แต่ว่าตัวโครงหลังเหมือนกันหน้าแปลนเหมือนกันนะครับ นี่หน้าแปลนตัวนี้ หน้าแปลนฐานเทอร์โบ5ตัวเหมือนกัน5ตัวป่าวะไม่ใช่นี่ โอ้5ถูกแล้ว แล้วก็หน้าแปลนฝั่งไอเสียนี่นะ หน้าแปลนตรงนี้จะเหมือนกันนะครับ ของซูบารุแทบทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็น IF4 ตัวเนี้ย หน้าแปลนถ้อยเสียจะเหมือนกันทุกรุ่น แต่ว่าตัวฐานตัวนี้ จะต่างไปตามโมเดลนะครับฐานตัวนี้ ในรุ่นของฐานตัวนี้ก็จะมี VF 32 VF 27เนี่ยครับหลักๆนะที่เป็นฐาน5รูแต่ถ้าเป็นฐาน3รูอีกรุ่นหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเดี๋ยวนะ VF 33 VF 31 VF 25 VF 27ไม่ใช่ VF 27 VF 27คือรุ่นนี้ นะครับ อ่ะประมาณนี้แหละพูดไปเดี๋ยวงงผมก็งง นะครับอันนี้จะมีเดี๋ยวนะผมจะอธิบายว่ามันจะมีท่อน้ำติดไปด้วยนะครับนี่ท่อน้ำ ผมจะถอดออกนะครับไม่ได้ให้ลูกค้าไปนะที่ติดไปจะมีตัวแป๊บน้ำมันไหลกลับแล้วก็มีพวกน็อตน้ำมันไหลเข้าที่ติดไปให้นะครับตัวนี้นะ ที่ติดไปกับลูก เพราะว่าตัวไอ้แป๊บน้ำตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ครับผมก็ไม่ได้ติดไปให้แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะยัดใส่กล่องไปให้ด้วย นะครับโดยปกติแล้วทางเราจะถอดออกทุกตัวนะครับ เพราะว่าเอาไปมันก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ติดรถไถได้ครับตั้งแต่15จนถึงประมาณ50แรงติดได้นะ ถ้ารถที่ไม่มีเทอร์โบติดเทอร์โบไปแล้วก็น่าจะร้อนเพิ่มขึ้นประมาณสัก 5-10% นะครับแล้วแต่แวดล้อมเครื่อง ก็คือตัวแวดล้อมเครื่องนะครับของเครื่องแต่ตัวมันจะไม่เหมือนกัน สนใจก็สอบถามได้ครับ 0979527012 นะครับบางทีโทรมาไม่ได้รับต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมทำงานหลายอย่างนะครับ ทำงานราชการด้วยนะครับขายของด้วยหลายอย่าง ถ้าโทรมาไม่รับก็ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ข้อความเนาะทิ้งข้อความไว้แล้วเดี๋ยวผมตอบกลับนะครับ ต้องขออภัยถ้าผมไม่ได้รับสายบางท่าน เพราะว่าทำงานราชการเนาะบางทีมันก็ยุ่ง ต้องขออภัยนะครับ เห็นไหมตัวนี้ VF32 VF32 เป็นใบเรียงนะครับ แล้วก็ VF27 ตัวนี้เป็นใบซ้อนนี่ ต่างกันที่ใบนะครับ แล้วก็ต่างกันที่ใบหลังด้วย ติดต่อที่ Facebook ก็ได้ครับ Facebook ชื่อไพศาล จันทร์เจริญนะครับ ภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลเลยนะครับ หรือว่า search ใน Google ก็ได้ไพศาล จันทร์เจริญมันจะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นทั้ง YouTube ขึ้นทั้ง Facebook เลย โอเค สอบถามได้นะครับ 0979527012 นะครับ เทอร์โบราคาถูกลูกละ 1,800 บาท เก็บปลายทางก็มีนะครับ ใช้งานได้แน่นอน รับประกันหลังติดตั้ง 1 เดือน ซื้อไปต้องใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้มาคืนผมนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ